รังสิมันต์ โรมครับสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลก็ให้สัมภาษณ์กรณีนายทักษิณนั้นเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่บอกว่านี่เป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองหรือไม่เพราะใกล้ช่วงเลือกตั้งอบจแล้วรังสิมันต์ โรมบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายฝ่ายมองแต่ส่วนตัวมองว่าทักษิณเนี่ยอาจจะอยากกลับบ้านแต่สิ่งที่ต้องมองไปมากกว่านั้นต้องยอมรับว่าได้ข้อมูลจากรัฐบาลว่านายทักษิณมีอาการหนักมาโดยตลอดนะครับมีอาการหนักมาโดยตลอดแต่ผ่านมาไม่กี่วันกลับเดินทางไปต่างจังหวัดจึงทำให้สังคมเกิดความคาใจว่ารัฐบาลนี้หลอกลวงหรือไม่ครับ
มีหลายฝ่ายมองถึงความเป็นไปได้นะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยคุณทักษิณต้องการไปทวงคืนพื้นที่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็คงต้องไปดูผมคิดว่าคงต้องดูรายละเอียดมากกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่ถ้ามองก็คือผมก็คิดว่าคุณทักษิณคงอยากกลับบ้านหรือเปล่า คุณทักษิณเองก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่าอยากจะเดินทางกลับบ้านอะไรต่างๆแต่สิ่งที่เราต้องมองไปกว่านั้นเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่มันคาใจสังคมก็คือเรื่องสุขภาพ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับนะครับว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยนะครับเราได้รับข้อมูลมาโดยตลอดนะครับจากทางรัฐบาลว่าคุณทักษิณเนี่ยสุขภาพแย่มากนะครับแล้วอยู่ๆมันผ่านไปไม่กี่วันนะครับคุณทักษิณก็สามารถที่จะเดินทางออกจากโรงพยาบาลได้นะครับอยู่ๆก็หลังหลังจากไปอยู่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่ได้ผมก็คิดว่ามันก็ทำให้ มันเกิดความคาใจนะครับว่าตกลงรัฐบาลหลอกเราหรือเปล่า นะครับถ้ารัฐบาลหลอกเราถ้ารัฐบาลไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนนะครับผมคิดว่ารัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่ใช้ไม่ได้ เท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทักษิณนะครับไม่ได้ป่วยจริงนะครับผมก็คิดว่ารัฐบาลหลอกมันก็ต้องเป็นสิ่งที่รัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนะครับส่วนในเรื่องของผลลัพธ์ทางการเมืองต่างๆก็ยอมรับครับว่าคุณทักษิณเนี่ยด้วยด้วยความที่เป็นคุณทักษิณเราก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณมีอิทธิพลนะครับต่อต่อการเมืองไทยอย่างแน่นอนเรื่องนี้ก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับเราอภิปรายในสภาถึงคุณทักษิณกับอภิปรายในสภาถึงคุณเศรษฐาเราก็จะเห็นว่าปฏิกิริยาของคนในเพื่อไทยเนี่ยนะครับกับคุณทักษิณกับคนกับคุณเศรษฐาเนี่ยต่างกันคนละเรื่องจนเริ่มไม่แน่ใจว่าตกลงใครใครคือนายกรัฐมนตรีนะครับใครไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ดังนั้นเนี่ยด้วยเหตุผลเหล่านี้มันก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณก็คงจะต้องมีบทบาทอย่างสำคัญส่วนว่าจะมีบทบาทไปถึงอบจนะครับถึงจะมีบทบาทไปถึงการเลือกตั้งอื่นๆต่อไม่เนี่ยหรือไม่เนี่ยนะครับผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่คงต้องดูว่าจะได้มีการวาง strategy ต่างๆหรือยุทธศาสตร์ต่างๆในทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือสุดท้ายอาจจะเป็นแค่อยากกลับบ้านก็ได้นะครับมันก็เป็นไปได้หมดนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ายังอยากจะโฟกัสและให้ความสำคัญนะครับกับความตรงไปตรงมาความซื่อสัตย์นะครับของรัฐบาลมากกว่า
คือมันก็มีคำถามคาใจไปที่คุณรังสิมันต์ โรมเหมือนกันนะ
ค่ะ
คุณรังสิมันต์ โรมบอกว่ากรณีนี้เนี่ยที่เราทราบจากรัฐบาลมาโดยตลอดว่านายทักษิณเนี่ยมีอาการหนักโดยตลอดแต่ผ่านมาไม่กี่วันเดินทางกลับบ้านเดินทางไปต่างจังหวัดจึงทำให้สังคมเกิดความคาใจว่ารัฐบาลนี้หลอกลวงหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นจะถือว่าเป็นรัฐบาลที่ใช้ไม่ได้คำถามที่มันจะเกิดขึ้นบอกว่าถ้า รังสิมันต์ โรมบอกว่ารัฐบาลนี้ใช้ไม่ได้เนี่ยทำไม พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยจึงไม่ยื่นเนี่ยนะครับซักฟอกรัฐบาลในการลงมติล่ะ
อา
นะคือเมื่อรัฐบาลใช้ไม่ได้ทำงานเนี่ยหลอกลวงประชาชนโกหกประชาชน ฝ่ายค้านมีหน้าที่ในการตรวจสอบ
ใช่
ก็ต้องตรวจสอบแล้วก็ลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาล
อืม
ไม่ใช่แค่เสนอแนะให้รัฐบาล
อา
เพราะว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่คุณไปยื่นซักฟอกเขาเนี่ยคือแค่ให้คำเสนอแนะ
อา อภิปรายแบบไม่ไว้วางใจ แบบไม่ลงมติ
ไม่ไว้วางใจไม่แบบไม่ลงมติเพราะไม่ลงมติก็คือเท่ากับคือการเสนอแนะเท่านั้นเองเท่ากับการเสนอแนะดังนั้นเนี่ยในหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ยเมื่อคุณคิดว่ารัฐบาลเนี่ยใช้ไม่ได้
เออ ใช่ อืม
รัฐบาลทำไม่ถูกต้องหน้าที่ของคุณคือการตรวจสอบฮะ อย่าหลงหน้าที่ตัวเอง
ค่ะ
อย่าหลงหน้าที่ตัวเองอย่าไปคิดตั้งแต่ตอนจบการเลือกตั้งว่าเฮ้ยเราเคยจับมือตั้งรัฐบาลกันนะ มันไม่มีแล้ว
อืม
มันไม่มีแล้วรังสิมันต์โรม
ข้าวต้มมัดมันแกะออกไปแล้วเออ
เออวันนี้หน้าที่พวกคุณคือทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลและคุณควรจะต้องทำหน้าที่นั้นอย่างเข้มแข็ง
มันกลับไปไม่ได้แล้ว คือ คือเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ย เขามักจะพูดไปว่ารัฐบาลใช้ไม่ได้ งบประมาณก็ เอ่อ เอามาเนี่ยยังไม่มีประโยชน์อย่างชัดเจน แต่เวลายื่นญัตติเนี่ยไม่ได้เห็นมีเรื่องพวกนี้ที่ระบุอย่างชัดเจนเลย
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีการอภิปรายแบบลงมติ อันนี้มันสามารถถอดถอนรัฐมนตรี หรือว่าถอดถอนรัฐบาลได้ ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของผู้นำฝ่ายค้าน
ซึ่งเรื่องนี้แหละนะครับก็นักข่าวเขาก็ถามต่อนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับจะนำเรื่องนายทักษิณไปอภิปรายโดยไม่ลงมติที่เกิดขึ้นในต้นเดือนเมษายนนี้ด้วยหรือไม่รังสิมันต์โรมตอบอย่างไรไปฟังครับ
จะได้มีการวาง strategy ต่างๆหรือยุทธศาสตร์ต่างๆในทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือสุดท้ายอาจจะเป็นแค่อยากกลับบ้านก็ได้ ยังอยู่ในกระบวนการของการสรุปนะครับว่าจะมีการอภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยอะไรบ้างนะครับซึ่งคงโดยปกติทุกครั้งผมก็จะเจอคำถามนี้นะครับผมก็จะบอกว่ายังตอบไม่ได้ในเรื่องนี้นะครับเอาว่าเดี๋ยวเมื่อมีการอภิปรายนะครับคงไม่กี่วันแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับจากพรรคก้าวไกลแต่ว่าเราจะพยายามหยิบยกในเรื่องสำคัญต่างๆนะครับและเนื่องจากว่ามันเป็นการอภิปรายทั่วไปนะครับมันไม่มีการลงมตินะครับดังนั้นเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้นำไปสู่การถอดถอนนะครับนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีนะครับแต่แน่นอนว่ามันก็จะมีภาระนะครับในทางการเมืองที่รัฐบาลต้องตอบต้องยอมรับนะครับผมคิดว่าต้องยอมรับว่าถ้าเราดูจากจากสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นนะครับตั้งแต่การจัดตั้งรัฐบาลเป็นต้นมานะครับจนมาถึงกรณีอย่างคุณทักษิณที่ประชาชนเนี่ยนะครับเขาไม่เชื่อว่ารัฐบาลกำลังพูดความจริงกับเขาเนี่ยและถ้าเกิดผนวกไปกับการตอบคำถามที่ไม่ดีนะครับในเวทีของการอภิปรายทั่วไปหนึ่งร้อยตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างปัญหาสร้างความ ไม่เชื่อมั่นต่อรัฐบาลนี้มากขึ้นเรื่อยๆ
เนี่ยเห็นไหมพอนักข่าวถามว่าแล้วตกลงจะเอาเรื่องนายทักษิณเนี่ยเข้าไปอภิปรายไหม
เออเดี๋ยวคุย คุยกันก่อน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้เดี๋ยวคุยกันก่อน
ยังไม่รู้เดี๋ยวรอดูตอนอภิปรายแล้วกัน
อืม
แล้วที่ทำแบบนี้เนี่ยทำไมตอบไม่เต็มปากเต็มคำ
ค่ะ
มีหรือไม่มีใกล้จะอภิปรายแล้วคุณบอกเองนะใกล้จะอภิปรายแล้วต้นเดือนเมษายนนะฮะเดี๋ยวไปดูตรงนั้นวันนี้คุณน่าจะตอบได้แล้วซึ่งมันแตกต่างกันตอนที่คุณทำหน้าที่ฝ่ายค้านตอนรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาวันนั้นคุณจะบอกหมดเลยหนึ่ง
อ่า อืม
สอง สาม สี่ ห้ามีเรื่องอะไรบ้างที่รัฐบาลทำไม่ถูกไม่ควรเรื่องอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคุณประโคมข่าวทุกวันพูดทุกวันแต่วันนี้คุณไม่กล้าพูดว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณมีเรื่องอะไรบ้างที่จะอภิปรายรัฐบาล อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง รังสิมันต์โรมกลัวอะไรอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งฝ่ายค้านกลัวอะไรซึ่งมันแตกต่างกันเวลานักข่าวเนี่ยถามเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรม รังสิมันต์โรมตอบได้เป็นฉากๆเลยนะน้องมวย
ใช่โดยเฉพาะเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเพราะว่าร่างของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะคะแม้ว่าจะไม่ได้มีการระบุชัดเจนแต่ก็ไม่เคยพูดชัดเจนเหมือนกันว่าจะไม่ได้มีการรวมหรือไม่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองรังสิมันต์โรมเนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าเรื่องของขอบเขตในการพิจารณาแนวทางในการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยถามว่ามันควรจะมีการรวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมหรือว่าควรจะมีการรวมคดีที่เกี่ยวข้องกับยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือไม่อย่างไรรังสิมันต์โรมบอกแบบนี้นะคะว่ายังไม่ได้มีการพูดไปถึงคดีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่กำลังคุยกันเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ว่าจะเอายังไงบ้างจะมีการวางกรอบอย่างไรค่ะ
จริงๆยังไม่ได้พูดไปถึงคุณยิ่งลักษณ์ ยังไม่ได้มีกรณีนี้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้กำลังคุยกันในเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองเอ่ออยู่เหมือนกันว่าจะเอายังไงนะครับมีการคุยกันว่าจะวางกรอบในเรื่องของการนิรโทษกรรมอย่างไรนะครับมันก็มีหลายหลายแนวคิดบางแนวคิดก็อาจจะบอกว่าต้องแยกกลุ่มนะครับแยกไปเลยคดีประเภทไหนแยกกันนะครับอาจจะเอาหนึ่งหนึ่งสองไว้ทีหลังบางกรณีก็บอกว่าก็รวมกันเป็นแพ็กเกจเดียวนะครับบางกรณีก็บอกว่าหนึ่งหนึ่งสองก็มีหลายระดับตอนนี้มันมีหลายแนวคิดมากนะครับยังอยู่ในช่วงของการพูดคุยและทำความเข้าใจถึงผลดีผลเสียทุกอย่าง ถึงที่สุดนะครับผมคิดว่าสำคัญก็คือเราต้องถามตัวเรา ว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะมีกรรมาธิการนิรโทษกรรมไปทำไมถ้าถึงที่สุดมันแก้วิกฤตการเมืองไม่ได้ถ้าสุดท้ายมันมีคนบางกลุ่มนะครับที่ถูกดำเนินการด้วยข้อหาทางการเมืองต่างๆเพียงเพราะเขาคิดต่าง ผมคิดว่าก็ต้องถามว่าเราจะมีกรรมาธิการนี้ทำไมนะครับผมคิดว่ามันต้องตอบโจทย์ให้ได้ก่อนมันมันไม่น่าจะเป็นคนละกรณีกัน นิรโทษกรรมคงไม่สามารถไปรวมถึงคดีที่ที่ถูกวินิจฉัยโดยศาลรัฐธรรมนูญ
แต่เวลาที่รังสิมันต์โรมหรือว่าฝ่ายค้านหรือว่าก้าวไกลเนี่ยให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะถ้าพูดถึงซักฟอกรัฐบาลพูดถึงว่าเนี้รัฐบาลทำอะไรบ้างที่เป็นชิ้นเป็นอันให้กับประชาชนตอบไม่ค่อยชัดแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการผลักดันกฎหมายอะไรก็ตามที่มันไปเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ที่พวกเขาได้ประโยชน์ หรือว่าแกนนำกลุ่มคนสามนิ้วได้ประโยชน์เนี่ยพูดชัดถ้อยชัดคำแล้วเมื่อไหร่จะเลิกพูดสักทีว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคดีทางการเมืองวันนี้รังสิมันต์ โรมยังพูดอีกว่ามันคือการแก้วิกฤตทางการเมืองยังพูดอีกว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของกลุ่มคนที่ถูกตั้งข้อหาทางการเมืองซึ่งจริงๆแล้วมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุมคิดเห็นเห็นต่างทางการเมืองแต่อย่างใด
ครับ
อืม
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ